ตอนนี้น้องอายุครบ 1 เดือนเต็มแล้วนะคะ วันที่ 10 น้องอายุครบ 1 เดือนพอดี กินผักเก่งมาก เหลื่อมตาบ่เผือก ปิดปิดเนาะ ปิดแฟลชดีกว่า น้องแสบตา นี่ อันนี้แม่ของเขานะคะ อันนี้คือคุณแม่ของเขานะคะ นี่ เต้าเผือก เต้าอ้วน 1 เดือนจะเท่าแม่อยู่แล้วเนี่ย ดูเนี่ย ใกล้จะเท่าแม่อยู่แล้ว กินผักเก่งมากเลย เดี๋ยวส่งไปอยู่ศรีสะเกษ ยายเหลิมปลูกผักเยอะมากเลย ยายเหลิมเอาหลานไปเลี้ยงนะ ยายเหลิมนะ ตกใจอะไร เสียงมอไซค์ โอ้ย ยายเล็กมา ยายเล็กมา ยายเล็กมาแล้ว ตกใจเสียงมอไซค์ อันนี้น้องเล็กนะคะ น้องเล็กกินผักเก่งมาก น้องเล็กกินผักเก่งมาก โชว์ลีลาหน่อย โอ้โห นั่งกินได้ คุณแม่มากินผักคุณแม่ อย่าพาลูกไปวิ่งคุณแม่ เจสมานี่เจส อ๋อมออกไปแล้วนะอ๋อม เจสออกไปแล้วนะ เออ ออกไปเจอสามีแน่เลย บันเทิงแล้วทุกคน บันเทิงเลยทุกคน 1 เดือน ครบ 1 เดือนเต็มแล้ว ดู อันนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อน เพิ่งจะมีขนขึ้นมานะทุกคน น้องไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ แต่ว่าโตทันเพื่อนแล้ว กำลังโตทันเพื่อนแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้โห น่าอร่อยจังเลย น้องยืนกินผัก <laughs> โอ้ น่ารักจังเลย โอ้โห น่ารักจังเลย เนี่ย ทำเหมือนน้องเป็นไหมเผือก หืม นะ เผือกกำลังกินกะหล่ำนะคะ เจสสิก้าเข้ามานี่ มานี่เลย กินผักกับลูกเลย นี่คุณแม่ โอ้ คุณแม่ก็กินผักเก่งเหมือนกัน ตาอ้วน เจ้าอ้วนเอ้ย มากินผักเลย ไปหาอะไรตรงนั้นน่ะ มึนได้พอมันแถะ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ คุณแม่กินผักแบบไวมาก คุณแม่กินผักแบบไวมาก ไปไหน ไปไหน โอ้ย อันนี้น่ะ น่ารัก ก็นั่งกินผักอย่างเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ออม <laughs> น้องตกใจ น้องตกใจ แอบแล้ว แอบแล้ว <laughs> นี่เมื่อกี้เขานั่งกินผักเนอะ เขายืนสองขา
กลับบ้านไปตัวนึง
นู่น
มาแล้วเหรอ
นู่นอยู่ข้างหลัง นั่นแหละ น้องนั่งกินผัก น้องนั่งกินผัก
น้องชอบอยู่สองขา น้องกินข้าวอยู่ด้วย
อะไรเผือก ตกใจอะไรเหรอ
น้องเป็นหมา
โอ้ย ใครไปขาบมะขามออกมาจากกะละมัง <laughs> ใครไปทำ ใครเป็นคนทำ อ๋อ คุณแม่กินแครอทค่ะ คุณแม่ คุณแม่กำลังกินแครอทนะคะ
อันนี้สองขา
กินน่าอร่อยมากเลย
เผือกมันมีเป็น 10 อันลูก ทำไมต้องไปแย่งน้อง
มันอร่อย นี่
สองขา สูงแล้วนะ
<laughs> เขาตัวใหญ่กว่า เอาคืน เอาคืน อ้วนเอ้ย หาหยัง มากินผักนำหมู่นี่มา มากินผักแล้ว หาอะไร มานี่ มานี่ เร็ว หาอะไร มา นี่แน่ นี่แน่ มันมึนเนี่ย มากินผักแล้ว ตู้ ทำไมกินคนเดียวลูก อ้าว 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 อ้วนออกมานี่เลย ดื้อเปล่า หยาบพวกมึงเลยเจ็ด เจ็ด มานี่ เจ็ด จะไปกัดอันนี้ยายไม่ได้นะ เจ๊พาลูกออกมา คืออะไร หาอะไร หาอะไร หาอะไรอ้วน โอ้โห นี่เด็กเลี้ยงกระต่ายได้ลิงมาเนี่ย นี่เดินกลับไปห้องนั้นเองนะ ห้องน้องอ๋อม เดินกลับไปห้องน้องอ๋อมเอง อ้าวไม่กลับกับเพื่อนเลยลูก เจ๊ เจ๊หาอะไร เลี้ยงกระต่ายได้ลิง เลี้ยงกระต่ายได้ลิง อันน้อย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 อันน้อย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  แต่น้องจะขี้ตกใจนิดหน่อยนะดู ยินเสียงดังกระแลดปรึ๊ดเลย เจ็ด หาอะไร เล่นแข่งกันกับลูกแม่ก็ได้ หยาบขนาด หยาบขนาดเลย นี่ นี่ มีที่วิ่งไหมลูก ห้องยายรกมากเลยนะ กลับกันหมดแล้วเหรอ เจ๊ไม่ต้องไปเลยนะเจ๊ เจ๊ ไม่ต้องไปเลย กลับห้องไปเลย ไม่ต้องไป มีแมว ไหน ดูชิ ดูชิ โน้ตเปิดประตู โน้ต ไปแล้วเหลือแค่ตัวเดียว โน้ตเปิดประตูให้หน่อยโน้ต เรียกอ๋อมนี่เรียกอ๋อม อ๋อมเปิดประตูให้หน่อย <laughs> อ๋อมเปิดประตูให้เจ๊หน่อย ตอนนี้เดินกลับห้องน้องอ๋อมแล้วทุกคน ทิ้งผักไว้นี่ เดี๋ยวก็น้องก็เดินกลับไปกลับมาเพราะห้องติดกันเนาะ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่แวะมาดูนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย